สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พบกับผมบอ
พบกับรุจครับใน
มรุต
ขุดข่าวเหมือนเดิม
ครับผมวันนี้เรามาคุยกันสนุก
วันนี้เป็น ประเด็นที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเครียดมาก เป็นการตั้งฉายาประจำปี 2567
มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่เกิดขึ้นมาเป็นประจำทุกๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับสู่เตรียมต้อนรับสู่ปีใหม่นะ
ครับ ใช่
และปี 67 นี้มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายก่ายกอง
ใช่
เขาบอกว่าบรรดาเซเลบในวงการต่างๆเนี่ยไม่จะถูกสื่อมวลชนเนี่ย
ครับ
เอามาระดมสรรพกำลังสมองกันแล้วตั้งกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพฤติการที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเนี่ยอะไรยังไงกันบ้างและปีนี้มันมีเรื่องราวที่โจษจันและมีการกล่าวกันบ้างทีเดียว
เอามาแวดวงบันเทิงกันบ้าง เขาก็มีฉายานะ
อ้าวเอาซะหน่อย ครับ
ประจำปีนี้นะ
ครับ
ก็เป็นนักข่าวสายบันเทิงนี่แหละนี่นะครับ โดยสมาคมนักข่าวบันเทิงก็โหวตและก็ตั้งกันมาสำหรับการตั้งฉายาในปีนี้ก็ได้พิจารณาถึงความโดดเด่นในหลายแง่มุมรวมทั้งในด้านผลงานตัวตนของดารานักแสดงและบุคลากรในวงการบันเทิงด้วย
ครับ ครับ คือปีนี้นะคุณนุชคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นแนวทางการตั้งฉายาแบบไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงหรือว่าคนในวงการบันเทิงเซเลบแต่อย่างใด
ครับ ครับ
สมาคมนักข่าวบันเทิงแล้วก็พี่น้องนักข่าวบันเทิงเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมิ่นดูแคลนเหมือนกับการเป็นการบูลลี่หยิกแกมหยอดตามประสาคนที่รักกันแล้วก็คิดถึงกันเท่านั้นเอง
ครับ
เราพอจะคัดกันมาพอสังเขปนะได้ประมาณหนึ่งนะเอาคนแรกกันหน่อยแล้วกันคนนี้ก็ดังเหมือนกันเป็นดาวรุ่งวงการบันเทิง
ครับ ครับ
พี่แน็กชาลีจำได้ไหม
โอ้โห
หนังดังมากเลยแฟนฉันเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วนะฉายาคือตัวพ่อคลั่งรักชักศึกเข้าบ้านอ้าวเกิดอะไรขึ้นคือหนุ่มหล่อและอ่อนคนนี้เนี่ยดูมีอาการคลั่งรักแบบทุ่มเทกับสาวที่ก้าวเข้ามาคบหาดูใจอยู่ก่อนหน้านี้โดยเฉพาะกับน้องจีกามิน
ยังไงเอ่ย ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็น TikTok สาวชื่อดังชาวเกาหลีที่ตอนแรกนั้นก็ต้องบอกว่าตอนรักกันใหม่ๆนี่ก็ช่วยกันทำมาหากินนะมาช่วยกันดูแลไลฟ์สดบนโซเชียลมีเดียกอบโกยกันเป็นกอบเป็นกำนะครับท่ามกลางแฟนคลับ
ครับ
FC มากมายที่คอยติดตาม cheer up ทั้งคู่เลยแต่ผลปรากฏว่าสุดท้ายไปไม่รอดครับ
ครับ
ปลาตายน้ำตื้นทางใครทางมันสุดท้ายแล้วก็ยังมาป่วนด้วยการแฉแบบลากไส้ ไปตั้งแต่เรื่องของเงินค่าจ้างที่แบ่งปันกันไม่ได้ไฟไหม้บ้านการยืมเงินกันปัญหาสุดจะอลหม่านล้านเจ็ดที่ติดตามเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับยังไงครับ
มาต่อไปนะครับคุณนัทมีเรีย
นี่ผมจะบอกนะ
คุณ
คุณจะเลิกกับใครจะคบกับใครเนี่ยคุณจะออกโซเชียลไม่งั้นคุณจะกลายเป็นประเด็นแน่นอน
สวัสดีครับพี่จุ๋มครับสวัสดีครับพี่จุ๋มน้องโบมาพอดีเลย
เนี่ยครับสวัสดีครับพี่จุ๋มพี่โบ้ครับ มาพอดีเลยนะ
นี่นะฮะคุณนัทมีเรียเนี่ยได้รับฉายาพ่ายรักสเลนเดอร์
ครับ โอ้โหเลิกกับผัวไม่ทันไรหุ่นดีเลย
ก็ เรียกว่าเป็น ใช่เป็นว่ากลายเป็นประเด็นที่เรียกแบบว่าเตียงหักรักคุดของนักร้องดังกับพระเอกกล้ามโต
อ่า
อ้ำอภิชาติ
อ่า
ที่ทำเอาหลายคนเนี่ยช็อกส่งท้ายปีเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยหวานชื่นครองคู่กันมากว่า15ปีแต่เมื่อความรักมาถึงทางตัน
ครับ อ่า ครับ
จึงตัดสินใจหย่า
อืม
ท่ามกลางที่มีข่าวซุบซิบหนาหูว่า มีมือที่3นะครับสาวหุ่น
อืม
slender เข้ามาเกี่ยวข้องกับฝ่ายชาย
อืม อืม
แม้ว่าคุณอ้ำอภิชาติจะออกมาปฏิเสธแต่รักจบแบบเจ็บไปเรียบร้อยแล้ว
จบแถมเจ็บนะครับก็พูดง่ายๆมันมีกระแสข่าวมือที่3นะว่าหุ่นของผู้หญิงที่เป็นบอกว่าเป็นดาราเซเลบวงการบันเทิงเหมือนกัน
ใช่ใช่ อ่า ครับ
เลิกกับสามีมาที่คบกันมา6 ปีเต็ม
อ่า
แล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยสุดท้ายแล้วก็จบออกมาแล้วก็บอกว่าหุ่นดีสวยเหลือเกินแล้วก็จะบอกว่ามาสนิทชิดเชื้อกับพี่อ้ำอธิชาตินะสุดท้ายแล้วเป็นมือที่3หรือเปล่าแต่คุณอ้ำก็ออกมาแล้วบอกว่าไม่ใช่
ฮะ ครับ อ่า ครับ
และคนที่แถลงข่าวออกมาก็คือคุณนัทมีเรียออกมาพูดเองบอกว่าเป็นแมนว่าจบจริงค่ะแต่ว่าไม่มีเรื่องของมือที่3 ทำเอาโลกโซเชียลบรรดาแฟนคลับ
ฮะ ครับ
FC ทั้งหลายบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้พี่อ้ำอธิชาติเนี่ยไม่แมนเหลือเกินต้องให้ฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาพูดก่อนเรื่องอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วพี่อ้ำออกมาแก้ข่าวเนาะ
อ่า ต่อ ไปพี่บอมคนต่อไปเลย
มา
ครับ เอาว่าสิให้ว่าเนี่ย
ให้ผมว่าใครล่ะ
ว่าผมพูดไปแล้วคุณนัทเนี่ย
เขาเลิกกันก็เรื่องของเขาไงผมจะว่าอะไรใครล่ะ
เอาคนต่อไป
อีกหนึ่งคู่ที่เลิกกันไปนะคุณผู้ชมนะน้องนายณภัทรสุดหล่อแสนดีที่หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับผมเอง
อ่า ครับ
นะครับเขาบอกว่าเลิกกับน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
ไม่น่าเลย
ฉายาคู่นี้ก็คือคู่รักแท้แพ้แม่เหงา
เดี๋ยวนะ ดูนี่หางก็ไม่มีนะ
ทำไมล่ะ
<laughs> ชูหางเลย
ไม่ใช่ <laughs> โอ้โหเล่นกันซะอย่างนี้
ก็บอกหล่อไง
อ้าวทำไมอ่ะจริงๆ
ฮะ
ผมก็ไม่เคยปฏิเสธนะว่าผมหน้าตาไม่เหมือนณภัทรนะ
ครับ
จริงๆแต่สุด
เหมือนอะไรณเดชน์
โอ้ได้ไปหมดเลยแต่หน้าไหนก็แล้วแต่หน้าเหมือนผมทั้งนั้นแหละ
อ่าต่อ
นะพี่รุต คือนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคู่รุกคู่ตุงานหนันที่ต้องบอกว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยน่าจะครองใจแฟนๆคลับเนี่ยไปนานทีเดียวแต่สุดท้ายแล้วแม่หมูพิมพ์กาบอกว่าโอ๊ยฉันเหงาเหลือเกิ
ครับ อ่า ครับ อ่า
นทำไมคุณสองคนไปกันแค่สองคนตอนแรกอนุญาตกันอย่างดีนะแต่สุดท้ายแล้วไม่ได้ห่วงแม่เลย
ครับ อ่า
อุตส่าห์ก่อร่างสร้างสัมพันธ์แบบเพื่อนจนก้าวข้ามต้องบอกว่าเส้นบางๆเนี่ยกลายมาเป็นแฟนได้สำเร็จ
ครับ โอ้โห
ระหว่างนายณภัทรกับใบเฟิร์นเนี่ยนะครับ
โอ้โห
ความรักนี่กำลังหวานชื่นอยู่แล้วกับทริปเที่ยวของหนุ่มสาวแบบต้องบอกว่าชนิดว่าลืมแม่ไปเลยสุดท้ายความเหงาของคุณแม่แม่หมูพิมพ์กานี่มาเยือน
อืม
ก็เลยระบายออกทางโซเชียลนะครับบอกว่ากลายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องปิดฉากความรักลงให้จบลงอย่างรวดเร็วเหลือเกิน
ครับ
และฝ่ายชายได้กลับไปดูแลคุณแม่อย่างเต็มที่ทำเอาเหล่า FC ทั้งใจสลายแล้วก็กลายเป็นประเด็นดราม่ากันไปถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้
อืม ต่อมา
นะ
คุณเจนี่เทียนโพสุวรรณ
นี่ไงนี่ไง
คนนี้ก็ได้รับฉายาม่ายใจเริง
ใจระเริงใจเริงนะ
ใจเริงเป็นนางเอกสาวที่เคยโด่งดังเป็นพลุแตกกับบทบาทใจเริงชิงรักหักสวาทในละครเพลิงบุญ
ครับ
คุณเจนี่เนี่ยแม้จะแต่งงาน เป็นครอบครัวมีลูกที่น่ารัก กับมิกกี้มา6 ปีแล้ว
ครับ
แต่ถึงวันนี้ชีวิตคู่การเป็นสามีภรรยานั้นกลายเป็นเส้นขนานกันไปเรียบร้อย นางเอกสาวเจนี่ก็เลยเข้าสู่สถานะม่ายสาวพราวเสน่ห์อย่างเป็นทางการอีกครั้ง
คนนี้ก็คือคุณโยงเข้าไปถึงคดีประเด็นของที่แยกเตียงหักกันไประหว่างคุณนัทมีเรียแล้วก็พี่อ้ำอธิชาติด้วยเหมือนกัน
ใช่ ครับ ใช่ ใช่
อีกหนึ่งท่านครับคนต่อมาก็คือพี่ณวัฒน์หรือว่าป๋านวัฒน์ของเราจะเรียกว่าเป็นบอสณวัฒน์ก็ว่าได้ไหม
ครับ อ่า ครับ
คุณณวัฒน์อิสระไกรศีลครับฉายาบอสสับแหลกแหวกทะลุไล
ครับ โอ้โห
นี่คือบอสณวัฒน์แห่งเวทีมิสแกรนด์ครับ
อ่า
ที่แสดงให้เห็นแล้วว่า ยามใดที่มีปัญหาจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน
ครับ
บอสณวัฒน์ผู้นี้ก็ใช้ช่องทางบนสื่อออนไลน์บนโซเชียลส่วนตัวครับส่งเสียงดังฟังชัดทำให้กลายเป็นประเด็นเรื่องเด่นจนกลายเป็นกระแสทำให้คนออกมาแห่คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์บนโลกโซเชียลกันหรือแม้แต่จะไลฟ์ขายของก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อกดตะกร้าได้เลยคนหนึ่งครับ
ครับ โอ้โหคนต่อมานี่เลยนะฮะ
ครับ
คุณบินบรรลือฤทธิ์ พี่บินของเราเนี่ยได้รับฉายานักบุญติดดิน
พี่ท็อป ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมมานาน
ครับ
และต่อเนื่องนอกจากพี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วก็ยังมีดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับที่มีบทบาทช่วยเหลือผู้คนในสถานการณ์ต่างๆเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีคุณไทยเอกพันธ์ด้วยสำหรับพี่บินนั้น
ครับ คนใกล้นะคนคุ้นเคย ครับ ครับ
เป็นคนที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นเคสเล็กๆไปจนถึง เวลาที่ประชาชนเดือดร้อนกับภัยพิบัติต่างๆเราก็จะได้เห็นพี่ท็อปพี่ไทยนี่นะฮะ
ใช่
ลงพื้นที่
จิตกุศลนะ
ในนามมูลนิธิร่วมกตัญญูลงไปช่วยเหลือตลอด
ใช่ พี่ท็อปพี่ไทยสองคนพี่น้องฝาแฝด
ใช่ ใช่
นะครับทั้งพี่บินพี่เอกพันธ์แล้วก็ยังมีดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อีกหนึ่งท่านต้องบอกว่าเป็นกระแสมาตลอดเลยนะครับคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์หลากหลายเรื่องราวที่ออกมาขุดคุยประเด็นกันแล้วก็สานต่อกันมา
ครับผม ครับ ครับ
หนีไม่พ้นคนนี้ครับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยของเรากับเจ้าของฉายาว่า
โอ้โห ครับ
หน่วงส่งกรรม
โอ้โห
ฉายานี้ได้มาอย่างไรพิธีกรหนุ่มฝีปากจัดคนนี้จัดจ้านรายนี้ก็บอกว่านำโหนกระแสเนี่ยซึ่งสารพัดเรื่องราวกลายเป็นกระแสมาเป็นเรื่องราวของชาวบ้านไปถึงเรื่องราวของระดับการเมืองของระดับชาติออกมาพูดคุยให้คนสามารถแตะต้องกันได้และเป็นการจุดประเด็นที่มาถึงการขุดคุยนำมาซึ่งการสาวถึงคดีใหญ่ๆของระดับชาติระดับประเทศในเวลานี้เลยนะครับ
ครับ นี่ก็คือทั้งหลายทั้งมวลนะฮะในการตั้งฉายาของสื่อของทำเนียบรัฐบาลและก็วงการบันเทิง
ครับ ครับ
ก็ถือว่า
นะครับ
จะมีแบบนี้ทุกปี
ใช่
นะฮะ
จริงๆแล้วมันมีหลายวงการนะมันมีวงการกีฬาวงการเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจอะไรก็ด้วยเหมือนกันนะวงการการเงินการลงทุนก็มีด้วยเหมือนกันฉายาเหล่านี้นะครับแล้วก็มีโอกาสต่อๆไปคงจะมาไล่เรียงให้ฟังกันแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มพอหอมปากหอมคอเรื่องของฉายาคนวงการบันเทิงที่นำเล่าสู่กันฟังเป็นการบทส่งท้ายปีเก่า67นี้ไปถึงปีหน้าฟ้าใหม่68ว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปด้วย
ก็ครบนะครบ ครับ ครับ ครับ
นะครับ
วันนี้บอมรุดคุณข่าวลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ